สวัสดีครับวันนี้ครับเราจะมาเล่นสงกรานต์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ให้ปืนฉีดน้ำครับอันนี้ครับก็จะเป็นซิลิโคนอุดรอยรั่วนะครับซึ่งตอนนี้ที่กรงโรงเรือนนกของผมเนี่ยมีปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งนะครับก็คือ กรงของน้องนกหงส์หยกเนี่ยมีนกหลุดออกไปได้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าน้องเขาหลุดออกไปทางไหนก็เลย ทำการซื้อเทปกาวเอามาแปะอุดไว้ตรงรูแบบนี้ครับของผมเนี่ยจะเป็นเมทัลชีทนะครับหลังคาก็เป็นแบบสังกะสีอย่างเงี้ยครับทุกคนครับ แล้วทีนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีรูหรือรอยรั่วพอสมควรครับ ก็พยายามอุดเท่าที่เห็นเท่าที่คิดว่าเป็นไปได้ว่าจะออกมากที่สุดแล้วครับแต่ สุดท้ายก็ยังมีน้องนก ตัวหนึ่งนะครับที่ออกไปได้ไม่ใช่หลายไม่ใช่ตัวหนึ่งเสียครับหลายตัวเลยครับที่ออกไปได้ผมก็เลย นี่ครับ ก็เลยได้แค่แขวนอาหารกับน้ำให้เขานะครับ คือเขามีแฟนอยู่ในนี้นะครับก็เป็นคู่ที่รักกันมากด้วยครับ ปกตินะครับน้องเขาเนี่ยก็จะวนเวียนมาตรงนี้พอเห็นผมหรือผมพยายามจะจับน้องเขานะครับเขาก็จะหนีไปอยู่ตรงเสาไฟ เสาไฟ ต้นมะพร้าว ต้นมะยม ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ครับแล้วก็มากินข้าว กินข้าวเสาไฟเสาไฟมะยมมะพร้าวประมาณนี้ครับลาไปเรื่อยจนกว่าผมจะจับน้องเขาได้หรือ เขาอาจจะไม่กลับมาครับประมาณนี้ แต่ก็ตั้งเป้าว่าเนี่ย จะจับเขามาให้ได้ช่วงประมาณกลางคืนนะครับโอเคครับ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะมาอุดรอยรั่วกันเลยครับจะอุดเท่าที่ เท่าที่จะทำได้เลยครับทุกรอยเลยครับ มา แต่ปัญหาคือ เปิดไง กรรไกร มันตัดตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ ถามพ่อ โอเคครับตอนนี้รู้วิธีตัดแล้วครับโอเคก็ ชีฟ ขอแค่ให้ซิลิโคนออกมาพอว่างั้นนะ <laughs> ออกมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ทีนี้ก็แค่ ใส่หัวเข้าไป แล้วก็ <laughs> สงกรานต์โอเคเราเนี่ยจะมาเริ่มจากรอยรั่วข้างนอกก่อนเลยนะครับ ว่าจะหลุดไปไหนได้ไหนดูดิ เนื่องจากว่าความไม่รู้ของผมนะครับแล้วก็ความจนปัญญาเลยนะครับเนื่องจากหาทุกที่อุดทุกที่ก็ยังหลุดเพราะฉะนั้นอุดไปให้หมดเลย ตอนนี้นะครับน้องนกแตกตื่นมากเลยนะครับทุกคนครับผมอยู่ฝั่งนี้กล้องก็อยู่ฝั่งนู้นเพราะฉะนั้นไม่มีที่ให้หลบเลย น้องนกใจเย็นๆนะ ไม่ได้มาทำร้ายหรอกแค่จะมาปล้นเฉยๆเนี่ยเห็นไหมปืนอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยว ส่งของมีค่ามาซะ เออลืมไปผมมีแต่พันธุ์พืช ก็จะมีรูตรงนี้นะที่เขาก็น่าจะออกได้อะ ยังไงวะ ใครจะทำโรงนกโดยใช้หลังคาเมทัลชีทแบบนี้นะครับก็ระวังตรงร่องแบบนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะผมโดนมาแล้ว แล้วก็กำลังโดนอยู่เลย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะ แก้ปัญหาได้ดีแค่ไหนอะแต่เอาเป็นว่า ขอแค่น้องนกไม่หลุดไปเพิ่มก็พอแล้วนะครับ ว่ายังไงก็เสร็จนะ ตอนนี้นะครับก็อุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าจะออกได้หรือเปล่าครับ แต่ว่านะ ผมสงสัยเสาตรงนี้ครับทุกคนครับ เสาตรงนี้ที่ผมเอาเทปมาอุดไว้ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อยนะครับว่าเนี่ย ไอเสาตัวเนี้ยมันไปเชื่อมกับเสาแล้วออกไปได้หรือเปล่าครับ เพราะตอนนี้สงสัยอย่างนี้ มันก็ไม่มีที่อื่นแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปอุดกรงพอพัดต่อแล้วกันนะครับกันไว้ เอาล่ะหนูๆวันนี้นะพี่อ่ะก็จะมาชวนเล่นสงกรานต์ ไม่เอาพอแล้วมุกเล่นสงกรานต์อ่ะพอพอ โอเควันนี้นะพี่ก็จะมาอุดรอยรั่วให้หนูนะเพราะว่า ไม่อยู่คุยด้วยสักตัว วันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาอุดรอยรั่วให้หนูนะ เพราะถ้าหากว่าหนูหลุดออกไปอ่ะโอกาสที่หนูจะตายเนี่ยสูงมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่นี่เถอะนะ มันไปหมดเลยอ่ะทำไมไม่มีใครอยู่กับชินเลยอ่ะโอ้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาอุดเลยรั่วเลยครับอันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะแต่ก็ ออกไม่ไม่น่าจะได้อะแต่กันไว้ดีกว่า รอยตรงนี้ไม่จำเป็นต้องอุดได้ก็ได้มั้ง แต่ตรงนี้ต้องแน่ๆ ไม่งั้นวันหนึ่งมันจะแทะแล้วหลุดออกไปแน่ โอเคครับตอนนี้ปิดรอยรั่วได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับก็คิดว่าคงไม่มีตัวไหนออกไปแล้วนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ขอเอาไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ขอลองตัดจบแบบใหม่ด้วยนะครับบ๊ายบายแค่นี้แหละครับ